เออ เด้นั่น โตสีเหลืองเต็งอยู่นั่น สีเหลืองเต็งอยู่นั่น สีเหลือง บ่ สีเหลืองเต็ง เออ นี่สีเหลืองเต็งนี่ เออ ใหญ่บ่
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เอาสองคู่บ่หำ นี่
กำลังสั่งของฝากจากป้าเพิ่นไปเที่ยวนครพนม
มีเขี้ยว
บุญพระธาตุนครพนม
โอ้ย ป้าดำมีหยังมาบังกล้อง
สิไปนอนลงได้ไหม นอนโลด นอนลงโลด
ไป ให้เบิ่งแน่ อย่ามายืนบังนะป้าดำ โอ้ย ไหน ยำออกดู L L M ใส่บ่ได้นะ เฮ้ย เอาผู้อ่อนๆนะ อย่าไปผู้เข้มนะเฮ้ย L L M ใส่บ่ได้
เอาออกมือนะแม่ ข้างนี้นั่น ข้างนี้
ใส่ให้เบิ่งในแกงกล้อง โอ้ย
แม่ก็บอกให้มือทางหนึ่งออก เพิ่นเอาทางหนึ่งออก
ใส่
เฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ็ดหยังบัดนี้
น้อย ชมพู่อ่อน ชมพู่
เป็นหวัดป้าลุงเอ้ย
มัน
สบกะแตก
เออ มันเขินบ่
หวัดกะเป็น หน้ากะบาดโอ้ย
น้อย
เต็มที่เลย หน้าบาด สบแตก เป็นหวัด
มาแม่ให้จูให้มา เว้านำป้าบ่เป็นเว้า
วางเลย
ยัง ใช่เลย เอาออกไปไกลนี่ มองบ่เห็น ใช่เลย
เขยหล่าเข้าครัวพี่น้องบัดนี้ สิตำขนมจีน เนี่ยที่เฮาสิใส่ ส้ม มะกอก มะเล่น มะนาว ขนมจีนเฮาก็เต็มถ้วยเลย กำลังต้มน้ำอยู่พี่น้อง สิลวกกุ้ง ตำใส่กุ้งเลย ตัวใหญ่ๆ งามๆ เนาะ มาเด้อ มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ
ใส่หน่อไม้นำ
หน่อไม้ใส่ ใส่ขมบ่
บ่มักบ่
อย่ามันขม
เอาปลามองขา
ตามมาแล้ว
พ่อ พ่อ
พูดไปไวมาว่า
ลุงจะย่านคนหลายคือ เอามือแล้วทุกห้องขามคำเนาะ สบายดีพี่น้อง
ลงไปเลยกุ้ง มาปรุงตำ เสียงอะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่พอดี แซ่บพอดี ถ้าให้กุ้งสุกจักหน่อยพี่น้อง กำลังได้ที่ ลงไปเลย ยังมีเลย นี่ กุ้งก็ได้ที่แล้ว สุกแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวเฮาคลุกตัวนี้ให้มันเข้ากันก่อนเนาะ ซิมก่อนพี่น้อง ตื่มปลาแดกจักหน่อย อยากจางแหน่หน่อยหนึ่ง ลงไปเลย กุ้งเลย เพื่อความมั่นใจ ขอซิมอีกบาดที่สอง แซ่บ เทใส่นี่เลย เรียบร้อย นี่พี่น้อง เรียบร้อย มากินนำกันเด้อ เอาพักก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอา แล้วแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี